ครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ครับช่วงวันที่สิบเอ็ดฮอดสิบห้าเมษายน ครับ ซึ่ง เรื่องนี้ครับตำรวจเข้าไปนั่งนับเด้ ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจาก มอไซค์ซ้ำใด รถยนต์ซ้ำใดรถทัวร์รถบรรทุกซ้ำใด เอ่อก็พยายามที่จะป้องกันบ่ให้เกิดอุบัติเหตุลดอุบัติเหตุลงนะครับปีนี้ก็ ภาพรวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลง ครับอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งแหล่ที่เกิดขึ้น ครับ ในประเทศไทยเฮาช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือเวลามีเทศกาลต่างๆนะครับ หนีบ่พ้นเรื่องเมาแล้วครับ ปีนี้ถูกจับ ทั้งเบิดเลยครับคนกระทำความผิดในช่วงสงกรานต์นี่ สามแสน กว่าคนครับคิดเบิ่งที่ละมันหลายส่ำใด สามแสน กว่าคน สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง คนตำรวจไปนั่งนับเลย โดยเฉพาะข้อหาเมาแล้วครับนี่หลายแห่งแล้วก็รองลงมาคือขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ ครับ อุบัติเหตุลดลงดีหลายคนบาดเจ็บคนเสียชีวิตก็ น้อยลง ก็เฮ็ดให้เฮาครับรู้สึกว่าเออปีนี้ดีเนาะครับมัจจุราชเพิ่นบ่ฆ่าชีวิตของ นี่ครับลูกหลานเฮาไปหลายปานใดแต่ว่าก็ยังมีคนเสียชีวิตอยู่เป็นร้อยคือกันครับ ถ้าจะบ่ให้มันเกิดเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ก็ยากอยู่ดอก พอเห็นถนนหนทางรถมันแล่นได้แล่นได้แล่นเอาเครื่องยนต์ก็ดีสมรรถภาพสูง เครื่อง สามพัน สี่พัน ซีซี แล้วก็มีแต่คนฝ่าวมีแต่คนอยากฮอดที่หมายไวๆแล้วก็กินเหล้ากินแอลกอฮอล์เข้าไปครับความรู้สึกนึกคิด หรือบ่มีไผย้านไผในท้องถนนแข่งกันก็มีแล่นตำกันก็มี อุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครับ อืมส่วนเรื่องอำนวยความสะดวกเพิ่นก็ตั้งด่านครับตั้งด่าน มีเต็นท์ครับหลายๆหม่องผมผ่านไปก่อนจะสงกรานต์นะแต่ช่วงสงกรานต์นี่จำศีลบ่ไปไสเลยย้านครับ <laughs> ครับผ่านไปก็เห็นเพิ่นตั้งเต็นท์ตั้งหยังมีเจ้าที่มานั่งอำนวยความสะดวกมีน้ำมีผ้าเย็น บางหม่องมีฮอด ครับหมวกกันน็อกแจก มีน้ำหวานน้ำเย็นบริการเลยเพื่อจะบ่ให้คนเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าอยู่ในภาวะที่ขับบ่ได้เขาให้จอดก่อนเด้ให้พักผ่อนก่อนบางเทื่อบางหม่องนะมีการตรวจสอบแม่นบ่มีตรวจจุดเช็คระยะ เอ่อเบิ่งลมยางเบิ่งอุปกรณ์ส่วนควบไปได้มายากบ่ถ้าเมาหรืออยู่ใน ลักษณะที่ขับรถบ่ได้นะครับเขาให้จอดพักก่อน แต่ส่งนักเลงแน่เมาลาละวาเขาก็ต้องควบคุมไปก่อนดำเนินคดีไปตามกฎหมายเด้ เออว่ากันไปนะครับสติมันมันลดลงก็ถือว่าดีแล้วก็ประสบความสำเร็จครับเจ้าที่ตำรวจจราจรก็ดีตำรวจทางหลวงก็ดีแขวงการทางก็ดีแล้วก็อีกหลายๆครับตำรวจท้องที่ อีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นต้นว่าชลประทานแถวบ้านเฮานี่ก็ตั้งเต็นท์คือกันเด้ครับอยู่หน้าที่ทำการเพิ่นหรืออาจจะเป็นของหน่วยงานอื่นมาตั้งอยู่หน้าที่ทำการเพิ่น ตรงใกล้ๆกับบริเวณศาลากลางจังหวัดอุบลนี่นะครับมีการตั้งเต็นท์ตั้งหยังอยู่ทุกปีนะครับอำนวยความสะดวกให้พี่น้องเฮาครับบางเทื่อ พี่น้องเฮามาไปบ่ถูกมาบ่เป็นก็ได้จอดถามเพิ่นก็สิชี้ทางให้ไปนะครับจังบ่เสียเวลา ครับก็เฮ็ดให้การจราจรไปมามันสะดวกขึ้นคนก็ปลอดภัยขึ้นกรุงเทพนี่รถ ค่อนข้างจะสะดวกแน่อยู่เพราะว่าคนเขากลับ ต่างจังหวัดหลาย เที่ยวสะดวกอยู่แต่ว่า ขา เข้ากรุงเทพที่สงกรานต์แล้วที่ก็ไปอ้างกันไปติดกัน ครับ แล้วก็ มีคนฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับ เจ็ดพัน กว่าหลัง เจ็ดพันห้าร้อย หลังปรากฏว่าบ่มีปัญหาหยังเลยครับขี่กระโจนขี่ขโมยบ่ได้ไปงัดแงะหยังได้ปลอดภัยเกือบทุกหลังเลยครับบ่มีปัญหาหยัง แล้วก็ข่าวเกิดอัคคีภัยก็บ่มีช่วงสงกรานต์ไข้แน่ มันย่านน้ำบ่ขี่กระโจนขี่ขโมยไปหาเหรียญน้ำบ่ครับไฟก็บ่ไหม้เพราะว่ามันชื้นอากาศมันร้อนก็จริงแต่ว่าคนเหรียญน้ำสาดน้ำสาดใน ครับไฟก็เลยบ่กล้าไหม้ก็ดีครับนี่ครับตำรวจเพิ่นก็โอ้ดีใจว่า บ้าน เคหสถานของพี่น้องเฮาปลอดภัยฝากบ้านไว้กับตำรวจโครงการนี้มีมาหลายปีแล้วครับ บางคนก็ยังบ่ทันกลับเข้าบ้านเด้กลับยังเลาะต่ออีกอยู่มื้อสองมื้อบางเทื่อไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศอ้าวขอให้เดินทางกลับ บ้านเฮือนของท่านที่ทำงานของท่านโดยสวัสดิภาพเฮ็ดงานต่อได้บาดนี้ ครับส่วนกรุงเทพครับเขาก็มีหม่องหรือจุดให้เล่นน้ำอยู่มีประชาชนเข้าร่วมเล่นน้ำโอ้เป็นหมื่นเป็นแสนเบิดเด้ รวมๆกันแล้วนะครับถนนข้าวสารสนามหลวงสีลมแถวนี้ ครับสร้างความประทับใจให้คนไทยและคนต่าง ประเทศที่เขามาเที่ยวนะครับเขาไปเฮ็ดภาพข่าวมาทุกเมื่อทุกเมืองแต่สิบสาม สิบสี่ สิบห้ามา นักท่องเที่ยวก็ให้ความร่วมมือ กับเวลาเขา จะเข้าไปในถนนที่เขาเปิดให้เล่นน้ำสงกรานต์เห็นบ่ครับตามภาพนี่ก็จะมีการตรวจอาวุธตรวจค้นก่อนมีของผิดกฎหมายยังบอกให้ความร่วมมืออย่างดีครับ อืมเห็นบ่สนุกสนานกันอากาศกะโอ้ เดี๋ยวนี้เล่นน้ำสมัยผมยังน้อยเล่นน้ำยังบ่เว้นครับ อืมเล่นน้ำตั้งแต่เช้าเลยจนฮอดบ่ายสามบ่ายสี่ก็เช้าเดี๋ยวนี้การเล่นน้ำเปลี่ยนไป เล่นน้ำยามกลางคืนครับ สามสี่โมงแลงนี่เพิ่งเริ่มต้นนะ เพิ่งเริ่มต้นที่จะไปเล่นกันเล่นฮอดสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มนี่ครับเห็นบ่สีสันนี่มีทุกปีแบบนี้แต่ว่าฐานะอาจารย์หลายโป้เปลือยหลาย หรือแสดงออกไปในทางลามกอนาจารก็จับดำเนินคดีเลยครับ เออจะไปกอดจูบกันแล้วไปใส่สุดวาบหวามแล้วขึ้นไปเต้นทั้งเวที ในเชิงลามกอนาจาร ครับตำรวจเขาก็ต้องรักษากฎหมายก็อย่าไปว่ากันเด้อครับอย่าไปว่ากันเขาก็ต้องเบิ่งว่าแบบใดมันเหมาะสมเพราะว่ามันเป็นประเพณี ของเมืองไทยเฮา อืมถ้าเล็กๆน้อยๆแบบนี้บ่ว่ากันครับประเทศใดเขาก็สนุกสนานกันแบบนี้ล่ะ เป็นกิจกรรมที่แสดงออกคนมาพ้อกันพ้อหมู่พ้อฝูงพ้อ เอ่อคนที่ กินดื่มน้ำกันแบบมีความสุขถ้าบ่เกิดเรื่องเกิดราวครับมันก็เป็นตะเบิงอยู่อืมก็สวยงามดีเป็นสีเป็นสันวัยรุ่นได้ แสดงออกในสิ่งที่เขานี่แหละอยาก อยากบอกอยากให้คนเห็นนะครับแต่ว่าให้มันพอดีพองามให้มันอยู่ในกรอบในอย่างน้อยซ้ำนี้บ่ว่ากัน แต่ว่าท่าน โหดกว่านั้นถอดเสื้อป๋าโตเลยถอดกางเกงเลยแบบนั้นก็โอ้ยมันบ่ได้แล้วตำรวจตรงนั้นก็ดีอย่าไปว่ากันเนาะอ่ะอันนี้ผ่านไปสงกรานต์ผ่านไปแล้วปีหน้ายังว่ากันใหม่ส่วนมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไขแบบใดแน่ เออจะต้องวางแผนกันแบบใดก็ปีหน้าค่อย ครับมาคุยกันต่อครับอ้าว